สวัสดีครับ สวัสดี FC YouTube ช่อง Ting Narong Channel ทุกคนครับ สำหรับวันนี้พี่น้องครับ <laughs> เราไม่ได้ไปดูหนังกลางแปลงนะครับ เรา จะไป หาส่องเขียดครับ หาแต่แนวกินครับช่วงนี้ อากาศร้อนๆงี้เขียดก็น่าจะออกอยู่นะครับ ไปคนเดียวครับ กลางคืนครับ อากาศก็เย็นสบาย ที่อื่นฝนตกแต่ว่า อยู่นี่ ฝนไม่ตกครับ ไปหาส่องดูครับ เพื่อจะมี เขียด เอาไปทำกับข้าวครับเอาไปทำกับแกล้มก็ได้ครับ ไปทุ่งนาครับ อากาศยามค่ำคืนครับ บ้านนอก ส่องดูบริเวณ ไปดูแถวนี้มีไหม ส่องดูตามก่อนครับ เดี๋ยวไปแถวคลองดู ไปส่องแถวคลองดูก่อน ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มกว่าๆครับ นี่ไฟมันยังไง ไม่ลง ไฟกัน <coughs> ส่องดูแถวนี้ครับ มีไหม มีเพื่อนมาแล้วครับ ดาวเตรียม โอ้ จับเก็บสเรา เก็บสเราเจริญยางก็แต่วิลุดโจล่ะพลึสโดนะ นี่ แล้วมากับสำราญชาแนลครับนั่น สำราญชาแนลตามมาครับ จับเอา จับเอาครับ เดี๋ยวจับก่อนครับ เดี๋ยวไม่ทันพี่สำราญครับ อ่ะ พี่น้อง นี่ผลงานเมื่อคืนครับ ไปส่องเขียดเมื่อคืน นี่ ก็มา เอามาโรยเกลือแล้วก็ทอดครับนี่ อันนี้ทำเรียบร้อยแล้วครับ เอาไส้เอาอะไรมันออกหมดแล้วครับ ทำการโรยเกลือนะครับ โรยเกลือแล้วก็เอาไปทอดครับ นี่พอครับ เดี๋ยวคืนนี้ไปหาอีก <laughs> อ่ะ น้ำมันร้อนแล้วครับพี่น้อง ทอดครับ ทอดกรอบๆ ครับพี่น้อง เราทำน้ำจิ้ม เอาพริกผง น้ำปลา ชูรส มะนาวหน่อย ข้าวร้อนๆ แซ่บ ได้ไม่เยอะครับ มันเปรียว ปราดเปรียวครับ กบไอ้เขียดเมื่อคืนครับ ปราดเปรียวมาก ทุบไม่ทันครับ แต่ว่าเยอะอยู่ครับ ก็ได้กินมานานแล้วครับเนี่ย ไอ้ เขียดทอดครับ หาเองครับเคยหาตั้งแต่สมัยเด็กๆครับสมัยเด็กๆก็เยอะมากครับ และนี่ก็ ต้องไวครับเนี่ยจับ ส่องเขียดเพราะว่ามันกระโดดเร็วมากครับคืน ทอดให้มันกรอบพอประมาณครับ ให้มัน พอดีพอดีครับกรอบเกินไปไม่ดีแต่มันก็ขมครับ พลิกก่อน นี่ ไม่รู้เขาเรียกเขียดอะไรครับภาษาเขมรเรียกแก็บเสราครับ แก็บเสราก็แปลภาษาไทยคือกบข้าวครับ กับแก็บเป็น โอ้ควันแวะ แกะก่อน หอมแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ได้หมักอะไรเยอะครับแค่เกลือ แล้วก็ทอดเลย เกลือโรยๆแล้วทอดเลยครับ พริกหน่อย เรียบร้อยแล้วครับน้อง สุกเรียบร้อยนี่ กรอบๆครับนี่ โอ้ยนี่ กรอบๆเลยพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับ เมนูวันนี้ครับ <laughs> แซ่บเดี๋ยวชิมดูสักตัวหนึ่ง นี่ ลองดู เนี่ยน้องชิมดู ตัวหนึ่ง เยี่ยมครับ เดี๋ยวนี้ไปหาอีกไหมน้อง อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย